โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชถือกำเนิดขึ้นจากความรักและความศรัทธาอันยิ่งใหญ่ที่ปวงชนชาวไทยมีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และดำรงไว้ซึ่งพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงปรารถนาให้ประชาชนได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดโดยทั่วหน้าและอย่างเสมอภาคกัน มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ร่วมกับสำนักงานกสทช.เสนอ โรงพยาบาลสร้างสุขเพื่อปวงชน วันนี้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วได้ตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นผ่านการเป็นเจ้าภาพจัดโครงการประชุมวิชาการครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ภายใต้หัวข้อก้าวสู่ดิจิทัลก้าวทันการเปลี่ยนแปลงเพื่อยกระดับการดูแลสุขภาพสู่ความเป็นเลิศ
จริงๆแล้วเรื่อง โอ พี ดี เร่งด่วนเนี่ยหรือว่า Telemedicine ระบบต่างๆเนี่ยที่ใช้ระบบเทคโนโลยีแล้วก็ เอ ไอ เข้ามาเนี่ยทางกระทรวงเนี่ยคิดมาตลอดว่าว่าเราจะทำตรงนี้ขึ้นมาเพื่อตอบสนองให้กับพี่น้องประชาชนให้เกิดความรวดเร็วสะดวกสบายแล้วก็ลดภาระการเดินทางค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วข้อสำคัญคือเป็นการลดภาระของบุคลากรของกระทรวงสาธารณสุขเราต้องยอมรับนะครับว่าบุคลากรทางการแพทย์ของประเทศไทยเนี่ยเป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศนะครับเพราะนั้นเนี่ยท่านที่ได้รับคัดสรรมาได้รับโล่วันนี้นั่นก็คือต้องเป็นคนเก่งจริงเพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์ของประเทศไทยเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า สองแสน กว่าท่านนะครับเพราะนั้นเนี่ย ท่านที่ได้รับคัดเลือกวันนี้นั่นต้องทุ่มเทแล้วก็เสียสละรวมถึงดูแลพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงรวมถึงฝากบุคลากรทางกระทรวงสาธารณสุขทุกท่านด้วยว่า ให้ดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในทุกภาคส่วนนะครับให้สมกับปณิธานของท่านที่จะดูแลนะครับประชาชนให้อย่างดี
เราจึงจัดประชุมวิชาการกัน
ปีแรกเนี่ยภาคกลางก็ได้ผล ก็เลยขยายปีที่สองเนี่ยห้าหก รัชกาลที่สิบ ท่านให้คุณเปรมและพวกเราเข้าเฝ้า แล้วก็ฝากการบ้านไว้ โดยเฉพาะเรื่องเด็กเยาวชน ท่านบอกว่า อยากเห็นเด็กและเยาวชนไทยมีคุณลักษณะสี่ข้อ หนึ่ง รู้จักบ้านเมืองของตัวเอง เขาจะได้รักบ้านรักเมือง ข้อสอง ต้องสอนให้ลูกหลานรู้ดีรู้ชั่วรู้ถูกรู้ผิด ข้อสาม สำคัญมากเลย รัชกาลที่สิบ อยากเห็นเด็กและเยาวชนเนี่ยหัดทำงานเป็นตั้งแต่เด็ก เพื่อวันหลังเขาจะได้มีสัมมาอาชีวะ ไม่ใช่ไปโกงกิน ข้อสี่สุดท้ายเป็นคนมีน้ำใจ อยากให้สอนเด็กและเยาวชนเนี่ยมีจิตอาสา รู้จักทำเพื่อส่วนรวมบ้าง ไม่ใช่ทำเฉพาะส่วนตัว ถ้าทุกคนแย่งกันเฉพาะส่วนตัวเนี่ยบ้านเมือง เหลวแหลก แต่ถ้าทำเพื่อส่วนรวมทุกคนได้หมด
การประชุมวิชาการครั้งนี้จึงเป็นเวทีสำคัญในการขับเคลื่อน Digital Transformation สู่ Smart Hospital เพื่อสร้างระบบบริการแบบไร้รอยต่อ และแก้ปัญหาหลักในด้านเภสัชกรรม และการบริหารจัดการ จากปัญหาที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน คือความแออัด และระยะเวลารอคอย โดยเฉพาะในแผนกผู้ป่วยนอก โอ พี ดี ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย การรอรับยา ซึ่งเป็นด่านสุดท้าย การรอคอยยาที่ค่อนข้างนาน เป็นอุปสรรคต่อผู้ป่วยเป็นจำนวนมาก
แต่ก่อนมาพบหมอนะฮะ ก็จะต้องรอคิวรับยานาน แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเยอะฮะหลังจากที่ได้คุยกับคุณหมอ มีเวลากับคุณหมอมากขึ้น แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าชีวิตเราได้รับการดูแลจากเทคโนโลยีที่มันทันสมัยก็รู้สึกว่าสะดวกและรวดเร็วมากขึ้นครับ
นี่คือการพลิกโฉมห้องยา โอ พี ดี ด้วยนวัตกรรม Robot OPD ที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนที่ หนึ่ง ผู้ป่วยสามารถสแกนบาร์โค้ดใบสื่อสารที่ตู้ kiosk ด้วยตนเอง และสามารถทราบจำนวนคิวรอผ่าน เอส ซี พี เอช Connect คำสั่งยาจะถูกส่งไปที่เภสัชกรเลย เมื่อแพทย์ตรวจเสร็จ เภสัชกรคัดกรองความถูกต้องของยา เป็นต้นว่าไม่มียาห้ามใช้ในผู้ป่วยตั้งครรภ์หรือข้อห้ามใช้ยาหรืออื่นๆใด เมื่อตรวจสอบความถูกต้องของการใช้ยาและรายการทั้งหมด จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนที่ สาม การจัดการการเงิน ก่อนคำสั่งจะถูกส่งไปยังตู้จัดยาอัตโนมัติ ให้หยิบยาตามชนิดและปริมาณอย่างแม่นยำ และขั้นตอนที่ ห้า ยาจะถูกลำเลียงโดยสายพานไปยังจุดเภสัชกรจ่ายยา ขั้นตอนที่ หก เภสัชกรตรวจสอบยาอีกครั้ง และจ่ายยาอีกครั้งก่อนส่งถึงมือผู้ป่วย โดยมีหน้าจอแสดงรูปยาเพื่อสื่อสารกับผู้รับบริการ
ระบบจัดยาอัตโนมัติของผู้ป่วยนอกนะคะ เป็นระบบที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับบุคลากรค่ะ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ความถูกต้องแม่นยำ เภสัชกรมีเวลาในการดูแลผู้ป่วยเพิ่มขึ้นค่ะ และผู้ป่วยสามารถที่จะลดระยะเวลารอคอยการรับยาได้ค่ะ ผู้ป่วยสามารถที่จะมีเวลาในการซักถามข้อมูลกับเภสัชกรเพิ่มมากขึ้น ทำให้การให้คำปรึกษาด้านยานะคะ ของเภสัชกรและผู้ป่วยมีประสิทธิภาพส่งเสริมการใช้ยาในเรื่องความปลอดภัยของการใช้ยารวมทั้งการติดตามอาการไม่พึงประสงค์ต่างๆได้อย่างมากขึ้นค่ะ
นวัตกรรมหรือระบบจัดยาอัตโนมัติ Robot OPD ณ ห้องจ่ายยาผู้ป่วยนอก โดยระบบอัจฉริยะนี้ได้เข้ามาปฏิวัติกระบวนการจ่ายยา เพื่อแก้ไขปัญหา สอง ประการหลัก คือการลดระยะเวลารอคอย และการเพิ่มความปลอดภัยในการใช้ยาให้กับผู้ป่วย โดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยเรื้อรัง เอ็น ซี ดี ที่ต้องรับยาเป็นประจำทุกเดือน
เป้าหมายหลักเราเนี่ยก็คือการใช้ดิจิทัลนะครับหรือว่าเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยมาช่วยในการบริการหรือให้บริการกับประชาชน โดยเน้นในเรื่องของความรวดเร็วปลอดภัยนะครับแล้วก็ได้มาตรฐานนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่เราเพิ่มให้มีความรวดเร็วมากขึ้นนะครับก็คือใช้เทคโนโลยีของ robot นะครับมาช่วยจัดยาในโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นยาผู้ป่วยในหรือผู้ป่วยนอกนะครับที่เรานำมาใช้นะครับหรือความปลอดภัยได้มาตรฐานนะครับก็ใช้ เอ ไอ ในบางส่วนที่ช่วยในการคัดกรองผู้ป่วยนะครับ ก็คิดว่าถ้าระบบมันอยู่ตัวเนี่ยจะช่วยลดระยะเวลาในการรอคอยของคนไข้เนี่ย ได้เร็วขึ้นได้สั้นลงนะครับแล้วก็ทำให้ ความคลาดเคลื่อนในการจ่ายยาเนี่ยอาจจะลดลงเพราะว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะไม่ต้องใช้คนในการหยิบจับซึ่งมีโอกาสที่จะผิดพลาดสูงถ้าปริมาณมากๆคนน้อยๆนะครับ
การพัฒนาเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการมุ่งสู่การเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะ ตั้งแต่การบริการผู้ป่วย ระบบบริหารจัดการ ไปจนถึงความปลอดภัยของไซเบอร์ที่เข้มงวด การยกระดับการรักษาพยาบาลด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย จึงไม่ใช่เพียงการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ แต่คือการยกระดับทั้งระบบการดูแลรักษา บริหารจัดการ และการสร้างคุณค่าร่วมกับชุมชน บริการด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ เพื่อให้ประชาชนในถิ่นทุรกันดารสามารถเข้าถึงบริการที่ทันสมัย เท่าเทียม และปลอดภัย
ช่วงนี้ทันสมัยค่ะ ทันสมัยขึ้นมามาก มันผิดจากเมื่อก่อน ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องมือแพทย์ พวก วัสดุอุปกรณ์ แล้วก็หมอที่เก่งๆ พยาบาลที่ใจดีดูแลอย่างดีค่ะ
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว ได้ตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ ในการสานต่อและยึดมั่นในพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ผู้ทรงเป็นแสงนำทางในการพัฒนาโรงพยาบาลมาโดยตลอด
สิ่งหนึ่งที่เราต้องการก็คือต้องการพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช สาขาสระแก้ว ตามพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่สิบ ในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยแก่ประสบนิกรที่อยู่ตามพื้นที่ชนบท เพราะฉะนั้นความตั้งใจของพวกเราก็คือต้องการบริจาคเพื่อพัฒนาโรงพยาบาลให้สามารถมีศักยภาพที่จะรักษาผู้ป่วยได้ทุกทุกคนนะครับ
ก็รู้สึกปลาบปลื้มดีใจที่พระองค์ท่านมาสร้างโรงพยาบาลให้กับ ชาวจังหวัดสระแก้ว ก็ภูมิใจแล้วก็ให้การบริการดีค่ะ
ขอขอบคุณพระองค์ท่านมากนะคะที่ สร้างโรงพยาบาล และมีหมอเก่งๆที่มารักษาคนห่างไกลอะค่ะ
ขอให้พระองค์นะครับจงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์นะครับเป็นร่มโพล่มไทรแล้วก็ปกปักรักษา ชาวไทยตลอดไป นานๆครับผม
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่เปี่ยมล้นด้วยความห่วงใยประสบนิกรทุกคนให้ได้รับบริการสุขภาพอย่างทั่วถึงและเสมอภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงมุ่งเน้นที่จะเข้าไปช่วยยกระดับความปลอดภัย และคุณภาพบริการให้แก่ประชาชนผู้ยากจน ยากไร้ได้อย่างแท้จริง นี่คือความปรารถนาอันสูงสุด และคือปณิธาน ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่ง จะมุ่งพัฒนานำพาเครือข่ายทั้งหมดให้ก้าวสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มภาคภูมิ และจะเป็นที่พึ่งให้กับปวงชนชาวไทยตลอดไป